ว่าไก่เขาไม่สุกไก่เขา เค็มมาก
บอกว่าแรงไปอะค่ะ น่าจะคุยกันหรือว่าเจรจากันน่าจะจบมากกว่า
เขาหาว่าป้าไปมองหน้าเขาแล้วหาว่าลุงอ่ะเดินไปคุยพูดว่าไก่เขาเค็มไก่เขาไม่สุก
หนูรู้หนูผิด หนูอะยอมรับหมดแล้วว่าหนูผิดหนูพังร้านหนูทำร้ายเขาหนูยอมรับว่าหนูผิด
ถามว่าพี่จบกับผมไหม
ลุงคิดว่าลุงคิดไหมนะว่ามันจะแรงขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่ามันจะแรงอะครับผมคิดว่าคงจะคุยกันได้ เพราะว่าเขามาทางฝ่ายภรรยาผมผมก็เลยไปถามเขาว่าหนูมันมีสาเหตุอะไร ทำไมเรื่องมองหน้ากันแค่นี้ใครมองใครล่ะ เราค้าขายเราก็ต้องมอง ใช่ไหมฮะไม่ได้มองคุณเรามองลูกค้าเป็นเหล็กขาไม้ครับผม ครับไม้ที่ร้องเพลงนะครับ ซึ่งผมเอามาทำเป็น ขาส่องไฟ
อ๋อเป็นขาของเราเอง
ครับเป็นขาของเราเอง
ครับ แล้วตีประมาณกี่ครั้งครับ
ผมมาโดนครั้งเดียว ครับผมมีความรู้สึกที่ผมมาโดนครั้งเดียวแต่ว่า หลังจากนั้นผมไม่รู้อะไรแล้ว ข้อมือด้านล่าง เป็นข้อมือ กระดูกเล็กๆมันกระดูกในนี้มันมีกระดูกอยู่สองท่อนท่อนเล็กกับท่อนใหญ่ท่อนเล็กแตก
ผมว่ามันรุนแรงมากนะ คนเจ็บอายุ60กว่า ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า1เขาอายุเยอะมาก2เขาก็ค้าขาย แต่ว่าอยู่กัน2คนผัวเมียแต่คนที่มาทำเนี่ยวัยรุ่น น่าจะคิดได้เยอะกว่านี้ก็ทางเรา ไม่ยอมความครับดำเนินการตามกฎหมายสูงสุด จะมาขอขมาหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นทางเราไม่ประกาศแล้วว่าจะไม่รับครับ ให้เป็นขั้นตอนตามกฎหมายทั้งหมดครับ
โอ้
พี่โดนพี่โดนพี่โดนผมก็โดน โดนหมดครับไม่ใช่โดนคนใดคนหนึ่งอ๋อมันกระทบหมดเลย การจราจรเอ่ยอะไรเอ่ยลงมาหมดเลยลงเทศกิจหมดเลยยังไงก็พรุ่งนี้เช้าคงไม่เจอกันเนาะ
ช่วงนั้นแล้วพอก็เงียบไปพักหนึ่งแล้ว ให้มานั่งประชุม แล้วก็คัดเลือกกันเป็นกรรมการ
แต่ระเบียบให้หน่อยก็ดีอ่ะเพราะว่ามันรถมันจอดกันเยอะ คนจอดแป๊บเดียวเอาวิ่งกันจุกจักจุกจักเอามันซื้อหายไปเลยกว่าจะออกมา
ครับผม เป็นเฉพาะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นฮะ
มันทั้งเช้าทั้งเย็นอ่ะเพราะรถส่งของก็มีรถอะไรก็มีมันก็เกะกะกันหมดอ่ะ
ครับบอกว่าตอนเช้ามีจัดระเบียบใหม่นัดเช้าเนี่ยฮะเราเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนครับ
เดือดร้อนยังไงบ้าง
มันไม่มีที่จะลงขายครับ
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วมีกี่ร้านค้าครับกี่แผง
มันน่าจะเยอะครับหลายแผงครับ
ประมาณ
ประมาณ20แผง
20 แผง